เช้าแล้วเหรอเนี่ยเล่นคอมอยู่ เออใช่นี่วันนี้เราต้องมาโรงโรงโรงเรียนนี่นะ เอ้ยไม่อยากไปเลยอ่ะ เฮ้ย เราควรพยายามเกลี้ยกล่อมให้แบบ นั่นน่ะเราไม่ไปโรงเรียน เอ้ยยังไม่อยากตื่นไม่อยากลุกเลยอ่ะโอเควันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะวันนี้วันนี้ก็พบกับช่อง Phong mi kid เองนะทุกคน ซึ่งวันนี้นะทุกคนเรามาอยู่กันในเกม map ที่ชื่อว่า Nismo Clone เอง ซึ่งวันนี้เราไม่อยากไปโรงเรียนเลยอ่ะทุกคนเพราะว่าเราง่วงนอน มากนะทุกคน อืม ซึ่ง เดี๋ยวเราขอไปคุยกับแม่ก่อนนะทุกคนว่าจะไม่ไปโรงเรียนได้ไหม ต้องไปตรงไหนเนี่ยอ่ะเปิดประตูก่อนนี่มามาห้องน้ำนี่เฮ้ยลืมประตูบ้านตัวเองนะ แม่ แม่เอ๋ยแม่ ฮัลโหล
เฮ้ แม่ ยกจาก เออ ไม่เฮ้ยเฮ้ยไม่คุณมีไข้ คุณแน่ใจหรือไม่ตรวจสอบอีกครั้ง
ไหนอะ ไหนอะแม่
ไหนเฮ้ย หนึ่งร้อยสี่เฟลเซียมใช่ไหมไม่รู้แต่บอกว่าคุณมีไข้
เออเราต้อง เย็นลงอย่างใด เรารู้นะว่าเราต้องเปิดหน้าต่างทั้งหมดกันก่อน เนาะ อืมแต่แม่เนี่ยแม่ที่ใจไม่ดีดันแม่ไปเลย ไอ้แม่เนี่ยโอ้โหมีมีเสียงโดดิกดกมีเสียงโดดิกดกดกดิกด้วยทุกคน เสียงโคตรน่ารักเลย ไปเปิดหน้าต่างก่อนดีกว่าเฮ้ยหนีออกจากบ้านอุ้ยไม่ อย่าหนีออกจากบ้านนะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนแม่หักคอ เฮ้ยหน้าต่างอยู่ไหนบ้างเนี่ย โอเคตรงนี้เปิดอ่า ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กแม่เอ้ยแม่ เปิดปิดหน้าต่างแล้วเปิดหน้าต่างแล้ว เฮ้แม่เฮ้แม่
อะไร มีอะไรหรอ เอ๊
เออตรวจอุณหภูมิตรวจอุณหภูมิให้อีกได้ไหมอ่ะ
เออตอนนี้รู้สึกว่าน้อยลงเล็กน้อยนะแต่ยังคงมีไข้อยู่
เฮ้ย ดีแล้วแหละ เราควรพยายามมากขึ้นบางที เราควรต้องปิดลองปิดไฟนะทุกคน เออ ปิดไฟดีกว่า
ถ้าปิดไฟใส่กลอนจะเข้า ไปเนื้อนอนที่ทิ้งไว้ที่โทษ
ไฟ ไฟอยู่ไหนบ้างเนี่ย อ่า ไฟอยู่ไหนบ้างเนี่ย ห้อง ห้องห้องนี้ต้องปิดไหมอะแล้วแม่เราจะจะรู้ไหมว่าเราปิดไฟอะ ไฟมีตรงไหนบ้างนี้อะ เฮ้ย ไฟอยู่ตรงไหนบ้างอะ <laughs> ไม่รู้อะ อืม อยู่ตรงไหนบ้างอะ หน้าบ้านต้องปิดไหม แล้วมันมันมีโรงรถด้วยเหรอเนี่ย อืม งานประจำของเรา อืม ตรงไหนต่อ ตรงไหนต่อ ห้องนี้ล่ะ ปิดยัง ตรงนี้ด้วยไหม มีไหมอะตรงนี้ ไม่รู้อะมีไหม เออ ตรงไหนต่ออะห้อง ห้องนี้ด้วยไหม ห้องนี้ อ๋อ ต้องปิดแบบที่โคมไฟด้วยเหรอ ก็นึกว่าต้องปิดที่แบบไฟที่มันเป็นรวงหลอดหลอดอะไรแบบนี้ ไม่ไม่บอก โอเค ไปคุยกับแม่ ต่อก่อนดีกว่า แม่ เอ๊ตอบหน่อยแม่
ว่าไงลูกมาอีกแล้วนะจะมาอะไรอีกเนี่ย
อย่าบอกนะว่า อุณหภูมิ
แล้วว่าอุณหภูมิเออได้ได้ได้เดี๋ยวแม่วัดให้เองแม่รู้แล้ว เอ้ยวันนี้อืม เก้าสิบสามจุดสองแคนช่วยอะไรแบบนี้แหละ
เออจริงๆแหละเอาเอาเอาล่ะเอามาเปิดเครื่องทำความร้อนดีกว่า แต่เครื่องทำความร้อนมีอะไรบ้างอะ เอาผิงไฟไหมโอ้ยร้อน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  โอ้ยเสียงโดดีโดดีนี่มันมันน่ารำคาญจริงๆไหนอะเครื่องเปิดเครื่องไอความร้อนอะไรนั่นอะว้าติด help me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  อันนี้ทุกคนเครื่อง ค่ะเครื่องเปิดความร้อนเออเอาเปิดเปิดให้หมด เปิด ตุ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก โอ้อยู่ไหนบ้างเนี่ย เออตรงนี้แล้วก็นอกบ้านอีกไหมโอเคนอกบ้านอีกจึ๊บอ่า หนาวเหมือนกันนะเนี่ยหนาวแม่
แม่ยังเชื่อนะว่าอาจจะเป็นความไปได้ที่ในแบบเชอร์มอนมิสเซอร์จะแตกและ
และอะไรอะแม่ แม่เงียบทำไมอะ คุณสามารถตรวจสอบอุณหภูมิได้ไหมแม่
เออตรวจสอบให้อีกได้ก็ได้ ทำไมเนี่ย แล้วเขาเป็นไข้อยู่นะกลับไปนอนเถอะลูกทำไมลูกคนนี้แปลกแปลกแปลกเราต้องให้มันแบบอะไรแบบเนี้ย
ยังไม่ได้อนุญาตให้เลยทุกคนงั้นเราลองเปิดเปิดพัดลมดูสิ ดีกว่า เปิดพัดลม วันนี้ทุกคนพัดลมนะเปิดเลยอุ้ยเย็นสบายอุ้ยแต่หนาวเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยลืมบอกตัวเองเลยว่าต้องต้องหนาวนี้เออ เอาไปห้องห้องแม่บ้างไหมเนี่ยโอ้ห้องแม่มันจะโป๊กแตกไหมเนี่ยห้องทำไมพัดลมเหมือนเหมือนเหมือนไม้กางเขนเลยแล้วคน <laughs> แปลกๆนะเราไปคุยกับแม่ต่อดีกว่า <laughs> ไปให้แม่วัด อุณหภูมิร่างกายอีกแม่วัดอีกสิแม่วัดอีก
โอ้ทำไมวันนี้พูดมาเลยทำไมลูกวันนี้แบบไปนอนเถอะลูก
ไม่ ไม่ไม่นอนแม่วัดอุณหภูมิให้หน่อย
เฮ้ย แม่จะไม่วัดให้เลยนะแม่โกรธ เฮ้ยวัดให้ดิได้ก็ได้ได้ก็ได้เฮ้ย แล้วก็อย่ามากราบด้วยนายอย่ามารบกวนฉันอีกนะ มัน
ไม่ค่อยดีเลยอ่ะมันมีอะไรที่แบบทำให้เราเย็นได้มากกว่านี้ไหมอ่ะ แบบที่แบบให้หายเย็นหรือว่าเย็นอะไรแบบเนี้ยอ๋อเรารู้แล้ว อืม เตาผิงไฟ ดับ ไฟในเตาผิงนะทุกคน อ่ะจึ๊บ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  จึ๊บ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  ทำไงเนี่ย โอเค ตึ๊ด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  แต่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  ไอ้ทำไมมันทำไม่ได้ ไปไหนต่อเนี่ย เตาผิงไฟ เราก็ดับแล้วไม่ใช่หรอ เตาผิงไฟอยู่ไหนบ้างอ่ะทุกคน ต้องเทน้ำตรงนี้หรอทุกคนอ๋อเราต้องไปเอาน้ำก่อนนะทุกคนแล้วก็เอามาดับไฟเออ ดับแล้วไปคุยกับแม่ อีกแล้วโอเคไปคุยกับแม่อีกดีกว่าแม่ เออวัด เออโทโมนิมิเตอร์ได้อีกได้ไหม
Nice.
Phong mi kid ไปแล้วนะบ๊ายบาย